วสลสูตร คนถ่อย คนต่ำช้า เป็นไฉน หนึ่ง คนมักโกรธ ผูกโกรธ ลบหลู่อย่างเลว มีทิฐิวิบัติ และมีมายา สอง คนผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดหนเดียว แม้หรือเกิดสองหน ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ สาม คนเบียดเบียนเที่ยวปล้น มีชื่อเสียงว่าฆ่าชาวบ้านและชาวนิคม สี่ คนลักทรัพย์ที่ผู้อื่นหวงแหน ไม่ได้อนุญาตให้ ในบ้านหรือในป่า ห้า คนที่กู้หนี้มาใช้แล้ว กล่าวว่าหาได้เป็นหนี้ท่านไม่ หนีไปเสีย หก คนฆ่าคนเดินทาง ชิงเอาสิ่งของ เพราะอยากได้สิ่งของ เจ็ด คนถูกเขาถามเป็นพยาน แล้วกล่าวคำเท็จ แปด คนผู้ประพฤติล่วงเกินในภริยาของญาติ ของเพื่อน ด้วยข่มขืนหรือร่วมรักกัน เก้า คนผู้สามารถแต่ไม่เลี้ยงมารดาหรือบิดาผู้แก่เฒ่า สิบ คนผู้ทุบตีด่าว่ามารดาบิดา พี่ชายพี่สาว พ่อตาแม่ยาย แม่ผัวหรือพ่อผัว สิบเอ็ด คนผู้ถูกถามถึงประโยชน์ บอกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ พูดกลบเกลื่อนเสีย สิบสอง คนทำกรรมชั่วแล้ว ปรารถนาว่าใครอย่าพึงรู้เราปกปิดไว้ สิบสาม คนบริโภคโภชนะเมื่อไปสู่สกุลอื่น แต่ไม่ตอบแทนเมื่อเขามาสู่สกุลของตน สิบสี่ คนผู้ลวงสมณพราหมณ์ หรือแม้วณิพกอื่นด้วยมุสาวาท สิบห้า เมื่อเวลาบริโภคอาหาร คนผู้ด่าสมณะหรือพราหมณ์และไม่ให้โภชนะ สิบหก คนผู้อันโมหะครอบงำแล้ว ปรารถนาของเล็กน้อย พูดอวดสิ่งที่ไม่มี สิบเจ็ด คนเลวทราม ยกตนและดูหมิ่นผู้อื่นด้วยมานะของตน สิบแปด คนฉุนเฉียว กระด้าง ปรารถนาลามก ตระหนี่ โอ้อวด ไม่ละอาย ไม่สะดุ้งกลัว สิบเก้า คนติเตียนพระพุทธเจ้า หรือติเตียนบรรพชิต หรือคฤหัสถ์สาวกของพระพุทธเจ้า ยี่สิบ ผู้ใดแล ไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ปฏิญาณว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นคนถ่อยต่ำช้า วสลสูตร พระไตรปิฎก เล่มที่ ยี่สิบห้า สุตตันตปิฎก หน้าที่ สองร้อยหกสิบเก้า